สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้เรามาเรียนบทที่สอง อาหารและโภชนาการ เรื่องวิเคราะห์สถานการณ์การรับประทานอาหารค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะคะวัยเรียนอายุ หกถึงสิบสอง ปี เป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโต และมีกิจกรรมที่ต้องเคลื่อนไหวร่างกายเกือบตลอดเวลา จึงต้องการอาหารประเภทโปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่วเมล็ดแห้ง และอาหารให้พลังงาน เช่น ข้าว แป้ง เผือก มัน เป็นหลัก และรับประทานอาหารทะเล เพราะมีสารไอโอดีนป้องกันโรคเอ๋อหรือปัญญาอ่อน และรับประทานผักผลไม้เพื่อช่วยให้ร่างกายทำงานเป็นปกติและขับถ่ายสะดวกค่ะวัยรุ่นอายุ สิบสองถึงยี่สิบ ปี เป็นวัยที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นในการเรียน การเล่นกีฬา วัยรุ่นก็มีความต้องการรักษารูปร่างไม่ให้อ้วนหรือผอมมากเกินไป ดังนั้นอาหารที่วัยรุ่นควรรับประทานได้แก่อาหารหลักห้าหมู่ที่มีปริมาณมากในมื้อเช้าและมื้อกลางวัน ลดปริมาณอาหารมื้อเย็น มีอาหารประเภทเครื่องจิ้มเพื่อรับประทานผักและรับประทานผลไม้ทุกมื้อวัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงาน อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี เป็นวัยที่ร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่ มีสมรรถภาพทางร่างกายสูงสุด โดยไม่มีการสร้างเสริมเนื้อเยื่อเพื่อการเจริญเติบโตอีก มีความต้องการอาหารน้อยกว่าวัยรุ่น และมักพบปัญหาร่างกายได้รับพลังงานมากเกินไปและใช้ไม่หมด อาหารส่วนเกินจึงสะสมไว้ในรูปของไขมัน จนเป็นโรคอ้วน ดังนั้นควร ลดอาหารที่ให้พลังงาน เช่น ข้าวแป้งน้ำตาล น้ำมัน เนย ควรรับประทานอาหารหลากหลายครบทั้งห้าหมู่ โดยเฉพาะผักผลไม้ต้องรับประทานทุกมื้อ รับประทานมื้อเช้าและมื้อกลางวันแต่พออิ่ม และลดปริมาณอาหารมื้อเย็นลง วัยผู้สูงอายุ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เป็นวัยที่ร่างกายเสื่อมสภาพ เช่น ฟันเสื่อมสภาพ ประสาทสัมผัสกลิ่นและรสเสื่อมลง ระบบย่อยและดูดซึมอาหารทำงานได้น้อยลง จึงควรลดอาหารประเภท ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือกมัน อาหารที่มีไขมันสูง เช่น แกงกะทิ ขนมจีบผสมกะทิ อาหารทอด นมสด เนื้อสัตว์ติดมัน งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ งดรับประทานอาหารรสจัด รับประทานอาหารที่ย่อยง่าย ดื่มนมพร่องมันเนย และรับประทานผักและผลไม้สดที่เคี้ยวง่าย ย่อยง่ายทุกมื้อ เช่น มะละกอสุก ส้มเขียวหวาน สับปะรด ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์การรับประทานอาหารของแต่ละคนแล้วตอบคำถาม ปรีชาอายุ แปด ปี ดื่มนมวันละสองแก้ว ในเวลาเช้าและก่อนนอน รับประทานไข่วันละหนึ่งฟอง รับประทานกับข้าวที่มีเนื้อสัตว์ผักทุกมื้อ รับประทานอาหารทะเลสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และรับประทานผลไม้ทุกวัน ปรีชารับประทานอาหารได้เหมาะสมกับวัยหรือไม่ เหมาะสม เพราะเหตุใด ได้รับสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ในหนึ่งวัน ถ้าปรีชารับประทานอาหารเช่นนี้เป็นประจำจะเกิดผลอย่างไร มีพลังงานเพียงพอสำหรับทำกิจกรรมในแต่ละวัน ร่างกายแข็งแรง เจริญเติบโตสมวัย สติปัญญาดี ปรีชาควรลดอาหารประเภทใด ไม่มี ปรีชาควรเพิ่มอาหารประเภทใด ไม่มี ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบแปด นี้นะคะ วานิชอายุ สิบสี่ ปี รับประทานอาหารฟาสต์ฟู้ดทุกวัน เช่น พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ นอกจากนี้ยังดื่มน้ำอัดลมหลังอาหารทั้งสามมื้อ และชอบรับประทานสเต็กเนื้อในปริมาณมากเป็นประจำ วานิชรับประทานอาหารได้เหมาะสมกับวัยหรือไม่ ไม่เหมาะสม เพราะเหตุใด มีอาหารประเภทแป้ง น้ำตาล และโปรตีน ปริมาณมากเกินความต้องการของร่างกาย ถ้าวานิชรับประทานอาหารเช่นนี้เป็นประจำ จะเกิดผลอย่างไร มีน้ำหนักเกินมาตรฐานและอาจเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆได้ง่าย วานิชควรลดอาหารประเภทใด อาหารฟาสต์ฟู้ด น้ำอัดลม และสเต็กเนื้อ วานิชควรเพิ่มอาหารประเภทใด ผักและผลไม้ ต้นอ้อ อายุ ยี่สิบหก ปี รับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของกะทิทุกวัน เช่น พะแนงเนื้อ แกงเขียวหวาน และรับประทานขนมหวานจัด เช่น กล้วยเชื่อม ทองหยอด ไอศกรีม หลังรับประทานอาหารในแต่ละมื้อ ต้นอ้อรับประทานอาหารได้เหมาะสมกับวัยหรือไม่ ไม่เหมาะสม เพราะเหตุใด มีอาหารประเภทไขมันสูง รับประทานน้ำตาลมากเกินไป และพลัง และอาหารมีพลังงานมากเกินไป เกินความต้องการของร่างกาย ถ้าต้นอ้อรับประทานอาหารเช่นนี้เป็นประจำจะเกิดผลอย่างไร มีน้ำหนักเกินมาตรฐานและอาจเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆได้ง่าย ต้นอ้อควรลดอาหารประเภทใด อาหารที่มีส่วนผสมของกะทิและขนมหวานจัด ต้นอ้อควรเพิ่มอาหารประเภทใด ผักและผลไม้ วิดีโอจบแล้วอย่าลืมถ่ายรูปตอนนักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ